ดินสอ
เขียนได้ไหม
คิว คิว คิว
คิวพี่ให้พี่บุ๋ม
มานี่เร็ว
หลังวาเลนไทน์
คิว
เดี๋ยวหรอ
ไม่คิวดูก่อน ตัวใหญ่กว่าของเราปะ
เอา
นางพญาปะจริง
นางพญาผึ้ง
ของเราแค่นี้ ของเขาตัวนี้
ก็พอพึ่ง
เราเป็นพึ่งงานไง
เราเป็นพึ่งหญิง เราเป็นอันนี้พึ่งชายถูกแล้ว
ต้องพึ่งคุณ
อุ้ยแล้วสวยจังเลยอ่ะ
มันไม่จบก็บอก
หน่อยอ่ะ
คือจะเอาข้อมือตัวเองคืนอีก
ไม่จะดู
ไหนให้อะไรเถอะอ่ะ
แล้วนี่ ให้ข้อมือฉัน
ไอ้ที่เราอยากได้กันใช่ปะ
แต่ของตัวเองดูดิ เพชรฝังนี่
ดินสอ
ดินสอ ง่อยอ่ะ ทำไมพึ่งใหญ่กว่าหนูอ่ะ
ทำไมได้ของแล้วไม่ดีใจอ่ะ
ดีใจทำไมพึ่งไม่เพชรใหญ่อ่ะ
มันเป็นไซส์ผู้ชายกับไซส์ผู้หญิงอ่ะ
ไม่จริงหนูเป็นผู้ชาย
เพราะว่าถ้าต่างหูมันอันเท่านี้มันใส่ไม่ได้ไง แล้วแหวนนะมันจะใหญ่มากนึกออกไหม
แต่ต้องมีสร้อยคู่แล้วพี่พีชหนูว่า
ไม่ใส่สร้อย
พี่พี่ปู
ค่ะ
เห็นสิ่งที่ผมให้บุ๋มเมื่อวาน
น้ำอร่อยอ่ะ
เห็นค่ะ
ดูแต่
ผมสามารถเอาออกมาได้ไหมครับ
พี่ปูเห็นสิ่งที่หนูให้พี่พีนเมื่อวานไหมคะ ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ขอเดี๋ยวพี่บีเอง
มาเลยค่ะเรามา
เป็ดนอนเป็ดนอนทับ
ไม่พี่ปูตอบคำถามเลยว่าพี่บุ๋มให้อะไรพี่พีท
เรื่องไม่เงียบ
เห็นแต่ของที่อยู่ใน
พี่ปูเนี่ย ติดตามแต่ใครก็ไม่รู้ เด็กตัวเองไม่ติดตาม
ลอง support แก้มบุ๋มดูหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้อร่อยมาก
พี่ปูเห็นแต่ของที่วางอยู่
จุ๋มจุ๋มกินจะหมดแล้วเหรอ
บ้าพี่แต่ตัวเองหยิบ
อร่อย
แค่สองชิ้นเอง
คือเราไม่ขายเหรอ
อันนี้พี่พีทให้เพิ่มเหรอ
ก็ที่เราอยู่
ชิมรสรสทัฟเฟิล
อร่อย
อันนี้พี่ปูเห็นคาถา
สำหรับบุ๋มมันจะธรรมดาได้ยังไง
เร็วป้า
เดี๋ยวไม่ว้าวเหรอ
แสบตา
ไหน
น่าจะไม่ค่อยนั่งเดียว
ถ้าเราจะไลฟ์ทั้งทีเนี่ย เราคือแก้มบุ๋มต้องทรงนี้เท่านั้น
ช่วยทำที่ตั้งให้หน่อยได้ไหมคะ ไม่รู้จะเก็บยังไง อยากเอามาโชว์
ที่ยังไม่มีใครทำงาน
ช่องพี่ติ๊กต็อกท็อปมีคูปองหนึ่งพันล้านใบแต่พี่ปูพวงดิ
ไม่มีใครทำงานเลย
มีคูปองหนึ่งพันล้านใบ
ตอนแรกเห็นยังงงอยู่เหมือนกันว่าเขาให้กันแบบนี้แล้ว
เขาให้เอาไว้เล่นกันแปลงร่าง
บอกให้มาล้างที่ไหน
เสก
ไม่ไม่เขาทำอย่างนี้เขาทำอย่างนี้เขาเห็นรีวิวมา อันเนี้ยตัวเนี้ยฮอตมากเลยกัน
อร่อยนะ ขนมเด็กเหรอ
ใช่
เอา
ขนมใหม่
เอาก็ป้าบุ๋มส่งให้พี่คิวว่าเอาไป
ไม่กิน
ไม่ไม่รู้ แต่ว่าเทรวมกัน อันเนี้ยเสียดาย
พอพึ่ง
นี่คิวมันทำอย่างนี้ได้
น่ารัก
อุ้ย
เป็นสร้อยเหรอ
ใช่เป็นสร้อยแว่นใช่เป็นมุกอะ
เจ็บไหม
เจ็บ
มันแบบคอลเลกชันเนี้ยคอนเซปต์ก็คือสามารถเอาแว่นอะ
ของใหม่
เป็นจิวเวลรี่ได้ มันเลยเป็นคอนเซปต์
เหลือเส้นหนึ่ง
แล้วก็
วาย
มันไม่จับเจอคนก็วิ่งหนีแล้วพี่เดีย
แว่นธรรมดาไม่ได้ต้องมีคาถาด้วย
นี่เราทัฟเฟิล
สมมุติว่า
อร่อยมากอันเนี้ย
สมมุติว่า
สตรอเบอรี่
สูงด้วย
มีสตรอเบอรี่
มี
รสปะของจริงใหญ่กว่าที่ในรูปนะ
สมมุติว่าเวลาไปต่างประเทศเนี่ย ไม่หลงเลยเนี่ยทำไง
พี่พีแล้วถ้ามันชนหลังคานะ
เฮ้ยโดนนี่
อุ้ย
มีสตรอเบอรี่อ่ะ
เอาอันนี้เข้าไปนี้
อันนี้ใช่ไหมเห็ดทัฟเฟิลพอเออ มันได้กลิ่นแต่ว่ามัน
อร่อย
ทำไมผม
อร่อยอ่ะ
สมาร์ทชอย
เบลล่านาโปลีมาก
ใช่
คนหนึ่ง
มา
มาเดี๋ยวลองถือกระทาไหมลูกลองถือกระทาเช็ดมือก่อน
เขาอบด้วยนะ
ยังกินไม่เสร็จ
เขาไม่ทอดด้วยเขาอบ
อันคือขอถืออันคือชอบ
ขอขอท่า
ดี
ขอท่าแบบเซ
เสร็จแล้ว
โอ้โหพี่พีมันกลัวไม่ได้มันหนัก
เซเลอร์มูนทำไงนะ
เยอะมันหมุนตัวด้วย
ใช่เหรอ
มันหมุนตัวสวยมาก
เหมาะเหมาะกับ
หมดแล้ว
พี่บุ๋มอ่ะแล้วแบบใส่แว่นแล้วต้องถือกระทาเดินเที่ยวด้วยนะ จริงๆ เราเด่นสุดในห้างเลย
มาเป็นเซ็ตใช่ปะ
ใช่
แว่นผอมคาถา
คือถ้าใส่แว่นก็อาจจะ
ถึงคิวได้ก็ไม่เหมาะเท่าพี่บุ๋มได้
ค่ะพี่ปู
เพราะคิวจะเอาไปไหน
แปลงร่างเล่นในห้อง
ทุกคน
น่ารักถูกต้อง
แปลงร่างเล่น
มันร้องไงนะ มันร้องมันร้องไงนะ
อะไรนะ
มันร้องยังไงนะ
ชอบที่ TikTok ชอบ
ไม่ใช่
อ้าว
เพลงเซเลอร์มูนสิ
โอ้โหยากอ่ะพี่พีท
อ่ะทุกคนครับ
นี้ก่อน
ตอนนี้
เมกา
ตอนนี้เรายังอยู่ที่
พี่อยากแปลงร่างแล้ว
ตอนนี้เรายังอยู่ที่บะหมี่กึ่งหรือเปล่า
เราเราเราเหลืออันนี้เพื่อนๆยังไม่เห็นตัวนี้เลยค่ะ
อะไรเหรอครับ
อร่อย
ตัวนี้
พี่สีเอากระทามาจะเก็บค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ
ห่วงห่วง
พี่ปูขอโทษนะคะไม่เดี๋ยวเขาเก็บไม่ถูก
หมดแล้ว
มีข้างในข้างล่าง
ทุกคน ทุกคนโมเดล
มันมีแว่นข้างล่าง
เดี๋ยวขอปักไอดีซีครับ โมเดลกินอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะให้ทำยังไงถึงจะเห็น ไม่เหลือเส้น แม้แต่เส้นเดียว จริงๆ มันอร่อยขนาดนั้น จะบอกว่าขอพูดอีกทีนึงเราจะไปแล้ว เราจะไปอย่างอื่นแล้ว แต่ว่าตัวบะหมี่กึ่งยี่ห้อที่เรากำลังกินอยู่คือ Little Cook นะครับ ขายมาแล้วประมาณ ห้า รอบขายดีทุกครั้ง
ขอโทษนะคะ
รสชาติเหมือนบะหมี่เมืองนอกเลย เส้น texture คือแบบ
ใส่นี่ก็ได้เนาะ
กรุบๆเหมือน
หนาวมาก
เหมือนบะหมี่เกาหลีเนาะเหมือนบะหมี่เกาหลีเป๊ะเลย แล้วก็อย่างที่บอก